สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Review App By Lip นะครับ วันนี้เราจะมาสอนใช้งานแอปพลิเคชันที่เอาไว้สำหรับทำ Presentation นะครับ ชื่อว่าแอป Keynote ตัวนี้นะครับ แอป Keynote ตัวนี้มันสามารถตัดต่อวิดีโอ ทำไฟล์ Presentation เนี่ยเป็นแบบภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว แล้วก็เป็นไฟล์วิดีโอนะครับ ไม่ได้ใช้ทำการตัดต่อวิดีโอนะครับ ขออภัยเมื่อกี้พูดผิดนะครับ ก็จะเป็นการทำสไลด์นั่นเองนะครับ คล้ายๆกับ Excel เอ้ย คล้ายๆกับ PowerPoint นะครับผมของ Microsoft Word วิธีใช้งานนะครับ ก็กดเครื่องหมายบวกเข้ามานะครับ Choice Template นะครับ โอเค มันก็จะมีเทมเพลตให้เราเลือกนะครับ หลายอัน เราก็เลือกอันที่เราชอบนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง ผมจะเลือกอันที่เป็นปกหนังสือตัวนี้นะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยมันก็ง่ายมากๆครับ แค่ double click double tap เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถใส่รูปภาพนะครับ แล้วก็ใส่แอนิเมชันกับมันได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราคลิกเครื่องหมายบวกนะครับ ใส่รูปภาพหรือวิดีโอเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างใส่เป็นวิดีโอก็ได้ครับ วิดีโอนะครับ ชึบ สมมุติยกตัวอย่างนะครับ เป็นวิดีโอตัวนี้ เขาก็จะมีวิดีโอขึ้นมาแบบนี้นะครับ ย่อขยายได้นะครับ ปาดมาวางได้นะครับ แบบนี้นะครับ ระหว่างที่เราทำเป็น Presentation เนี่ย มันก็จะสามารถกดคลิกวิดีโอให้เขาเล่นภาพได้นะครับ หรือว่าเราทำให้เขาเล่นทันทีก็ได้นะครับ ต่อมาง่ายๆนะครับ เราจะลองทดสอบโปรแกรมนี้ง่ายๆด้วยการใส่แอนิเมชันนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวข้อความนะครับ แล้วก็เลือก Animate นะครับ มันสามารถใส่เอฟเฟกต์นะครับ มีให้ใส่เยอะเลยนะครับ ทดสอบใช้เอฟเฟกต์คีย์บอร์ดนะครับ มันก็จะลองเล่นให้ดูนะครับ เป็นยังไง เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ อันไหนไม่ใช้แล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ พอเราใส่เอฟเฟกต์คร่าวๆดูแล้วนะครับ อันนี้เราจะเป็นการสอนใช้งานคร่าวๆนะครับ ว่าแอปเนี้ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากให้เราลงลึก เกี่ยวกับการสอนใช้งานแอป Keynote เนี่ย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือว่ากดแชร์นะครับ กดไลค์นะครับ แล้วก็ หรือกดติดตามหรือ Subscribe เนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ เพื่อให้ท่านไม่พลาดนะครับ การใช้งานแอปพลิเคชันใน iPhone ใน iPad เนี่ยให้มัน ใช้ให้มันคุ้มค่านะครับ ซื้อมาแพงก็ใช้มันคุ้มนิดนึง อันนี้ก็ ทดสอบกด play ดูนะครับ ว่า สไลด์ที่เราทำเมื่อกี้มันเคลื่อนไหวยังไง ขยับเป็นยังไงบ้างนะครับ
หัวข้อ เพิ่ม Relate Name นะครับ
คลิปวิดีโอมันก็จะเคลื่อนไหวนะครับ พอคลิกอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นแอนิเมชันที่เราเลือกนะครับ แบบนี้ มันสามารถจัดลำดับได้นะครับว่า ตัวไหนมาก่อนตัวไหนมาหลังนะครับ ไหมครับ ชึบ เราสามารถ insert เป็นวิดีโอจากเว็บข้างนอกก็ได้นะครับ insert เสียงเข้าไปก็ได้นะครับ หรือว่า เป็นไฟล์นะครับ วาดรูปใส่เข้าไปนะครับ หรือใส่สูตรก็ได้นะครับ อีกแท็บหนึ่งก็จะมี พวกลูกศรนะครับ เครื่องมือนะครับ ต่างๆนะครับ โพลีกอนต่างๆนะครับ ใส่เข้าไปได้นะครับ ยกตัวอย่างสนุกสนุกดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ มาวางไว้ได้ เป็นพวก รูปภาพสำเร็จรูปที่เขาทำมาให้นะครับ ก็วางไว้ได้ นะครับ พิมพ์ข้อความใส่เข้าไปได้นะครับ ก็ เป็นแอปที่ใช้งานง่ายๆนะครับ แล้วก็สามารถ Export ไฟล์นะครับ เป็น PDF เป็น PowerPoint เป็น Movie นะครับ เป็น Animate GIF นะครับ หรือเป็น Image เป็นรูปนิ่งนะครับ หรือเป็น Keynote ตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น PDF เนี่ย มันก็จะเป็นภาพนิ่งนะครับ เหมือนกับเป็นไฟล์ PDF นะครับ PowerPoint เนี่ยก็คือเซฟแล้วก็ไปเปิดใน โปรแกรม PowerPoint ในค่ายของ Microsoft นะครับ Movie ก็คือเป็นไฟล์หนังอย่างที่เราเกริ่นไว้ขั้นต้นนั่นเองนะครับ Animate GIF ก็คือเป็นไฟล์ GIF ที่มีการเคลื่อนไหวนะครับ Image ก็เป็นรูปภาพนิ่งนะครับ โอเค ก็พอสมควรนะครับกับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมครับกดติดตามนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์นะครับ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ ถ้าอยากให้รีวิวแอปนี้แบบลึกๆ ลึกๆกว่านี้นะครับ ใช้งานยังไงนะครับ คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปเลย เดี๋ยวผมมาจัดการให้ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ